อู้บ่อปลาเขาจะหาปลาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย อยู่ไกลโพด
ไกล
เขาขวมตอเลยแถวนี้
บ่
เออเอา มันมีตออยู่ข้างล่างหลายเลยตาย ตะกี้น้ำสูงกว่านี้นะมันมีสางย่างไปตกสางเย็ด <laughs> สางอยู่ในน้ำไปอีกนะ
<laughs> ปลายาง
เกือบประตูเอาบ่ทัน
นี่ลบปิ้ว ปลาชมปลาสวนยาง ที่นี่ศรีสะเกษ กันทรารม ปลายาง เยอะเกินครับ
นม น่าจะมา ลายแห้ง
ปลายางยุ่งสุดยอดเลยแล้ว
ว่า
โผล่ลงปุ๊บเลย
ครบแล้วยามกรีดยาง
ต้องใส่เสื้อมิดชิด
หมวก ห่อเบิดเด้กางเกงเสื้อแขนยาว หมวก
ต้องใส่เสื้อแบบมิดชิด
โอ้
ทางนี้ปลายางครับทางนี้ เป็นหน้า เขาจะว่านหรือเปล่านี่
ยัง
โง่นึกว่าว่านเลย
ถ้าเด็ดปานปุ๋ยบานอย่างด้วย
นี่เขาจะแต่นั่น โอ้สระว่ายน้ำ โอ้วิถีชีวิตชาวสวนยาง สวนยางสวนปาล์มนี่โอ้ปาล์มเลยนี่เต็มเลยวะ โอ้ปาล์มเต็มเลยเขาจะว่าให้เก็บอ่ะ
เสี่ยงหนึ่งกับสี่สิบห้าสิบอยู่เด้
ว่าเลย
แดดตัวละลัก
มันหนักได้ปาล์ม อันนี้เขาปลูกไอ้ มะละบ่สวนมะละ แม่นบ่
รักนี่
เออมะละไอ้อะไรเฮ้ยมะละขี้นกบ่
มันรัก
สวนมะละ มีทุกอย่างเลยครับเจ้าไทยได้ปลูกครับ แตงเตง ถั่วผู้วะ
เปลี่ยน
ปลูกแตง วิถีชีวิตเพิ่นครับสวนยาง สวนปลูกพริกบักพายมีเบิดครับเพิ่น ดินเพิ่นดีจังปลูกงามๆเลยครับศรีสะเกษ พาชมวิวธรรมชาติครับผม นี่
ขี่ผ่านลาดยาง
ชีวิตธรรมชาติบ้านเรา
ขี่แล้ว เป็นรูปเดียก
โอ้แต่ไปเขาเจ้าบ่ได้เปิดเปิดหน้าเลยเนาะ
ยัง
ทายาไว้
อันถ้านี่ เปิดแล้วมันก็ อันนี้ไป นี่มันเก็บน้ำยาง
ใส่สวนนี่บ่
นี่นี่ตอนนี้
มันเก็บน่ะขายน้ำบ่ รถเอ็นบ่ลง <laughs> คือหอมแท้ ขี่ผ่านเพิ่นขายดิ
นี่เขาสีดไอ้กากอ้อยมันก็เลยยัง
บ่เหม็นปานใดบ่
กากเขาเอิ้นว่าหยังกากกากอ้อย
กากากน้ำตาล
กากน้ำตาล มันก็ยังบ่เหม็นปานใด ไอ้หม้องใดที่เขาบ่ฉีดอู้
ครับมีแต่ป่ายางนะครับศรีสะเกษ
ตก มันเหมือนทุเรียน
กันทรารมย์ ครับผมขอบคุณหลายๆครับในการรับชมคลิปนี้ครับผมพาเบิ่งตามธรรมชาติวิถีชีวิตชาวบ้านชาวสวนครับผม ขอบคุณทุก